ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่วันนี้พบกับหมอปัณฑิตานะคะ ในส่วนหัวข้อวันนี้หมอจะมาสอนวิธีการออกกำลังกายให้แก่คุณแม่แล้วก็น้องๆนะคะ ซึ่งจริงๆแล้ววันนี้ในเรื่องของการออกกำลังกายที่หมอจะมานำเสนอเนี่ย มันก็จะเหมาะกับเด็กเนี่ยได้ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงน้องโตเลยนะคะ ก็วันนี้เนื้อหาในคลิปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่า เอ๊ะ ทำไมเราต้องออกกำลังกายด้วย ควรจะออกกำลังกายเวลาไหน แล้วก็มีการสาธิตวิธีค่าออกกำลังกายอย่างง่ายๆให้แก่คุณแม่กับน้องค่ะ ค่ะ การออกกำลังกายเนี่ยก็เท่าที่ทราบกันอยู่ทุกคนแล้วนะคะ ว่ามันก็จะช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรงเนาะ แล้วก็ทำให้แบบเราอะนอนหลับง่ายสบายมากขึ้นนะคะ คราวนี้ในส่วนของการที่เราเนี่ยออกกำลังกายร่วมกับลูกเนี่ย คือนอกจากจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยได้การออกกำลังกายแล้วเนี่ย ในส่วนของเด็กเนี่ยมันก็จะยังเป็นการแบบฝึกเรื่องของกล้ามเนื้อด้วยนะคะ โดยเฉพาะพวกกล้ามเนื้อมัดใหญ่มัดเล็กทั้งหลายเนี่ยของเด็กก็จะได้รับการฝึกด้วยเนาะ อันนี้น้องๆที่แบบออกกำลังกายร่วมกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนอกจากว่าจะทำให้เขามีจิตใจที่ร่าเริงแจ่มใสนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้เขานอนหลับสบายมากขึ้น ทานอาหารได้มากขึ้นด้วยนะคะ จริงๆแล้วการออกกำลังกายเนี่ยคือสามารถทำได้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดเลยนะคะ ถ้าในเด็กแรกเกิดเนี่ยจริงๆถ้าออกกำลังกายเนี่ยก็จะเป็นท่าง่ายๆ อย่างเช่นการปั่นจักรยาน การฝึกคว่ำ การฝึกตะแคง การฝึกคานนะคะ หรือว่าจับน้องจัมปิ้ง หรือว่าการฝึกเดิน พวกนี้ก็คือถือว่าเป็นการออกกำลังกายของเด็กนะคะ แต่ว่าในส่วนของคลิปเนี่ยที่หมอจะมาสอนวิธีการออกกำลังกายเนี่ยก็จะเหมาะกับเด็กเนี่ยในช่วงแบบ2อายุด้วยกัน อันดับแรกคือถ้าเด็กทำท่าตามคุณแม่เนี่ยก็คือจะอยู่ในช่วงอายุประมาณเริ่มตั้งแต่ประมาณขวบครึ่งถึง2ปีนะคะ เพราะว่าน้องก็จะเริ่มทำตามคำสั่งได้แล้ว เพราะนั้นก็จะทำตามท่าทางอย่างง่ายๆแบบนี้ได้นะคะ และก็จะเป็นแบบในเด็กอีกกลุ่มหนึ่งคือในเด็กเล็กๆเนี่ย เพราะว่าในท่าที่จะสอนในวันนี้มันจะเป็นท่าที่แบบคุณแม่เนี่ยสามารถที่จะอุ้มน้องแล้วก็ออกกำลังกายไปด้วยกันได้ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเด็กกลุ่มเล็กๆที่จะออกกำลังกายโดยที่คุณแม่อุ้มไปด้วยเนี่ยก็คือจะต้องน้องจะต้องมีพัฒนาการที่กล้ามเนื้อคอกล้ามเนื้อหลังตรงแล้วกล้ามเนื้อแขนขาเนี่ยเริ่มแข็งแรงแล้วก็เหมาะสมสำหรับเด็กในวัยช่วงอายุประมาณ9เดือนเป็นต้นไปค่ะ ก็ในส่วนของร่างกายนะคะ ก่อนออกกำลังกายก็คือทุกคนเนี่ยก็จะต้องแข็งแรงดีนะคะ ไม่มีไข้ไม่มีเจ็บไม่มีป่วยอะไรนะคะ เวลาที่ให้แบบจะออกกำลังกายเนี่ยแนะนำเนี่ยก็คือไม่ควรจะเป็นหลังทานอาหารใหม่ๆ หรือว่าก่อนนอนนะคะ เพราะว่า2เวลานี้มันจะทำให้สูญเสีย นาฬิกาชีวิต แล้วก็ระบบมันก็จะรวนนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าอาจจะเป็นช่วงเช้าหลังตื่นนอนใหม่ๆ หรืออาจจะเป็นแบบช่วงเย็นก่อนจะทานอาหารอันนี้ได้นะคะสถานที่ที่ออกกำลังกายก็คือควรจะเป็นห้องที่แบบอากาศถ่ายเทดี จะมีแอร์หรือไม่มีแอร์ก็ได้นะคะ แต่ว่าอากาศจะต้อง flow ดีนะคะ มีการระบายอากาศที่ดีค่ะ ค่ะก็ระยะเวลาในการที่เราจะออกกำลังกายกับลูกเนี่ยก็จะอยู่ช่วงระยะเวลาประมาณเนี่ย30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงเป็นต้นไปนะคะถ้าเกิดเราจะออก 1 ชั่วโมงก็อาจจะเบรกพักก่อน 30 นาทีพักแล้วค่อยออกอีก 30 นาทีก็ได้นะคะส่วนเวลาในการออกกำลังกายเนี่ยคือแนะนำว่าอาจจะเป็นในช่วงที่มันไม่ตรงกับมื้ออาหารนะคะไม่หลังทานอาหารเสร็จใหม่ๆแล้วก็ไม่ก่อนเข้านอนเหมือนที่บอกมาในหัวข้อที่แล้วเนาะแต่จริงๆแล้วในส่วนตัวเนี่ยจะแนะนำว่าจะเป็นช่วงเย็นๆก็น่าจะดีเนาะเพราะว่าก่อนที่แบบจะรับประทานอาหารก็จะได้แบบเหมือนเป็นการออกกำลังกายแล้วก็จะได้ทำให้น้องมีความอยากอาหารมากขึ้นค่ะ ค่ะก็ก่อนเราจะออกกำลังกายนะคะอันดับแรกเลยเราก็ต้อง warm up กันก่อนนะคะการ warm up เนี่ยมันก็จะเป็นการที่แบบเหมือนกับยืดกล้ามเนื้อแล้วก็เตรียมพร้อมร่างกายสู่ที่จะออกกำลังกายนะคะเพื่อป้องกันการบาดเจ็บของพวกกล้ามเนื้ออะไรทั้งหลายนะคะ warm up เนี่ยก็คือจะทำก็คือเป็นคุณแม่นะเป็นคนทำกับน้องที่อาจจะเป็นเด็กโตนะก็คือให้ทำตามได้แต่ว่าถ้าเป็นเด็กเล็กที่แบบคุณแม่จะอุ้มในการออกกำลังกายเนี่ยอาจจะแบบยังไม่ต้อง warm up ก็ได้นะคะก็ท่าแรกนะคะก็จะเริ่มเป็นท่าหมุนคอก่อนนะคะหมุนช้าๆก่อนนะคะก็เอามือเท้าสะเอวนะคะตรงเอวเนาะแล้วก็เราก็จะหมุนคอไปทางขวา ช้าๆ5ทีนะคะ1 2 3 4 5นะคะแล้วก็หมุนกลับนะคะทางซ้าย1เวลาหมุนให้สุดนะคะมันจะได้แบบเหมือนยืดกล้ามเนื้อ2 3 4 5นะคะอันนี้คือเป็น warm up กล้ามเนื้อคอนะคะอันต่อมาก็คือยืดกล้ามเนื้อแขนแล้วก็หลังนะคะคราวนี้เวลาเรายืดกล้ามเนื้อแขนและหลังเนี่ยเราก็จะเหยียดมือขึ้นนะคะ เหยียดมือขึ้นอย่างนี้เนาะยืดนะคะ1ค้างไว้1 2 3 4 5นะคะเสร็จแล้วเนี่ยก็เราก็จะเอาอีกท่าหนึ่งก็คือเอาข้างหลังนี้แล้วเราก็ก้มลงนะคะค่อยๆก้มนะคะ ก้มแล้วค้างไว้1 2 3 4 5นะคะแล้วก็ค่อยๆลุกขึ้นช้าๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อบริเวณแขนแล้วก็หลังนะ อันต่อมาก็คือยืดกล้ามเนื้อเอวนะคะยืดกล้ามเนื้อเอวเนี่ยเราก็จะเริ่ม เอาทางขวาก่อนเนาะก็มือขวาเท้าสะเอวนะคะแล้วก็มือซ้ายเหยียดอย่างนี้แล้วเราก็ไปทางนี้ เราค้างไว้1 2 3 4 5นะคะค้างไว้ แล้วก็อีกทีหนึ่งนะคะ1 2 3 4 5นะคะคราวนี้อีกด้านหนึ่งบ้างเนาะก็อีกด้านหนึ่งก็มือซ้ายจับเอวซ้ายนะแล้วก็มือขวานี่แล้วก็ เอียงไปนะคะสุดๆเลยเนาะเอาแบบสุดๆเลย1 2 3 4 5นะคะแล้วก็ลุกขึ้นมาเนาะแล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะคะ1 2 3 4 5โอเคคราวนี้ถ้าไอ้ บิดกล้ามเนื้อเอวเนี่ยจะทำซ้ำอีกรอบนึงก็ได้นะคะถ้ายังรู้สึกว่าแบบอยากจะยืดกล้ามเนื้อเอวอีกรอบนึงก็ได้เนาะ คราวนี้ท่าต่อมาก็คือกล้ามเนื้อขานะคะกล้ามเนื้อขาเนี่ยมันจะมีกล้ามเนื้อข้างหลังกับข้างหน้าเนาะอันนี้เอาข้างหลังก่อนนะหมอจะหันหลังให้ดูนะคะก็คือกล้ามเนื้อหลังเนี่ยเวลา เรายืดกล้ามเนื้อเราก็จะ <coughs> จับอย่างนี้นะแล้วก็ ยืดอย่างนี้กด ให้ตัว ส้นเท้าชิดกับตรงแถวแถวก้นมากที่สุดเลยนะคะแล้วก็ค้างไว้1 2 3 4 5นะเอาวางอีกข้างหนึ่งเหมือนกันนะคะส้นเท้าจะชิดกับก้นมากที่สุดเนาะคือมันจะรู้สึกเหมือนกับได้ออกกล้ามเนื้อนะคะเหมือนยืดกล้ามเนื้อจริงๆตรงนี้จะได้กล้ามเนื้อหน้าต้นขาด้วย1 2 3 4 5นะคะ ท่าต่อมาก็คือเป็นกล้ามเนื้อขาอีกท่าหนึ่งนะคะก็คือจะ ยกขา ขวาก่อนเนาะก็คือใช้มือเราจับเข่านี่ยกขายืดเข้ามาแบบนี้นะคะยืดเข้ามาจริงๆเนี่ยพยายามให้แบบว่าให้ตัวหัวเข่าอ่ะมันชิดกับตัวมากที่สุดเนาะแต่อันนี้หมออาจจะทำไม่ได้เพราะใส่กางเกงยีนอยู่นะแต่ว่าถ้าเกิดทำได้เนี่ยคือแบบพยายาม ยืดเราต้องยืดตัวเราให้ตัวเราหลังตรงนะคะไม่งอแบบนี้เนาะยืดแบบนี้แล้วก็มาใกล้ๆเรา1 2 3 4 5วางทำอีกข้างนะคะอ้าว1 2 3 4 5ตรงนี้เวลาออกมันจะได้กล้ามเนื้อขาข้างหลังด้วยเนาะก็จะได้รู้สึกเหมือนได้ยืดทั้งกล้ามเนื้อขานะคะ ท่าต่อมาก็คือกระโดดตบ10 ครั้งเนาะกระโดดตบนี่ก็น่าจะทำกันได้อยู่แล้วนะคะก็ง่ายๆเนาะเดี๋ยวหมอจะสาธิตสัก 2-3 รอบพอนะคะเวลากระโดดตบนะถ้าบางคนถ้าปวดเข่าอ่ะคือเราไม่ต้องกระโดดแบบนี้ก็ได้อันนี้คือกระโดดตบแบบที่ทุกคนเข้าใจคือกระโดดแล้วก็แบบแยกขาใช่ไหมแต่ว่าถ้าบางคนถ้าเกิดว่าเราเจ็บเข่าไม่อยากกระโดดอ่ะเราสามารถที่จะทำเป็นแบบอย่างนี้ก็ได้ค่ะ1 2นะแต่ว่าเรายืดขาไปสุด3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้จะเหมาะกับแบบไม่อยากกระโดดแบบ save เข่ากลัวเข่าปวดแต่ถ้าคนไหนแบบเอ้ยโอเคฉันไหวฉันอยากยืดเต็มที่ก็กระโดดเป็นกระโดดตบแบบธรรมดาเลยก็ได้นะคะ ท่าต่อมาก็คือท่าหมุนแขนนะคะเราก็จะหมุนแขนเนาะ หมุนแขนแล้วก็จะยืดแขนนะคะแบบนี้นะแล้วก็หมุนแขนไปข้างหน้า10ที1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ แล้วก็หมุนกลับอีก 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะ อันนี้ก็หมุนแขนนะคะท่าสุดท้ายแล้วนะสำหรับ warm down อันนี้ยังไม่ออกกำลังกายนะแค่ warm down เนาะก็ท่าสุดท้ายของ warm down นะคะ คือเขาเรียกว่า arm squeezer นะคะ ก็คือทำแบบนี้ เราก็จะ ทำแขนแบบนี้อันนี้คือแขนซ้าย แขนขวาปัดมาทางซ้ายเนาะแล้วก็แขนซ้ายงัดข้อขึ้นแบบนี้ เวลางัดให้แบบมันอยู่แบบอยู่ประมาณต้นแขนนะคะ เนี้ยให้มันยืดคือเราจะรู้สึกว่าเราจะยืดแบบเราจะยืดตรงเนี้ยแถวๆเนี้ยมันจะยืดเราก็ค้างไว้นับ1ถึง5 1 2 3 4 5นะคะอีกครั้งหนึ่งนะอันนี้แบบเข้ามาถึงต้นแขนเลยนะเวลาทำถ้าตรงนี้ไม่ได้นี่มันจะไม่ได้ต้องตรงนี้เนาะ1 2 3 4 5โอเคเรียบร้อยนะคะอันนี้ก็เป็นท่า warm down นะคะซึ่งคุณแม่ก็ทำกับน้องคนโตด้วยก็ได้นะคะ ค่ะสำหรับท่าแรกนะคะคือท่า squat นะคะ squat ก็คือมันก็คือการที่เราแบบจะนั่งลงเนาะเขาเรียกว่าท่า squat แบบนี้คือข้อดีของท่านี้มันจะได้กล้ามเนื้อ ก้นกล้ามเนื้อขานะคะก็จะช่วยฝึก balance ร่างกายด้วยนะคะอันนี้เรามาเริ่มกันเลยเนาะอันดับแรกเนี่ยก็คือถ้าเกิดเป็นเด็กโตนะลูกเราโตแล้วขวบครึ่งเป็นต้นไปทำตามสั่งได้เขาทำตามเราก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดยังทำไม่ได้ก็คือจะเอาเป็นเด็กเล็กก็คือจะให้เราอุ้มน้องเอาไว้อันนี้หมอจะสาธิตท่าที่แบบเราจะอุ้มลูกนะคะลูกเล็กในการออกกำลังกายไปด้วยกันกับเรานะคะก็คืออันดับแรกก็คือท่า squat เราก็จะอุ้มลูกก่อนเนาะจับน้องนะคะก็จะอุ้มแบบนี้มือก็จับตรงหน้าอกนะคะจับเอาไว้ให้น้องมั่นคงนะคะประมาณนะ หรืออาจจะโอบไว้แบบนี้ก็ได้โอบไว้แบบนี้ก็ได้นะอันนี้ก็อาจจะง่ายกว่าโอบอย่างนี้หรือจะแบบนี้ก็ได้นะคะหรือจะแบบนี้ก็ได้อันนี้เอาแบบนี้แล้วกันนะลองทำให้ดูก่อนนะคะอันแรกเราก็จะยืนกางขานิดนึงนะกางขาคือตัวเท้ามันก็จะอยู่ประมาณหัวไหล่เราแล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะนั่งลงนะคะเวลานั่งก็จะค่อยๆนั่งนะคะแล้วเราก็จะเอาน้องเนี่ยลงตามท่าที่เรานั่งด้วยเนาะก็จะ ค่อยๆนั่งแล้วเราก็ค้างไว้1แล้วเสร็จแล้วเราก็ยืนขึ้นนะคะ ยืนขึ้นอุ้มลูกขึ้นแล้วก็2โอเค นี้นะคะ3นะคะคือจะทำแบบนี้ทั้งหมด10ทีนะคะเสร็จแล้วพักก่อนเสร็จแล้วก็ทำต่ออีกเซตหนึ่งนะคะอันนี้ก็คือจะครบก็คือ20ครั้งเนาะท่านี้คือจริงๆควรต้องระวังนะระวังกล้ามเนื้อหลังนิดนึงเพราะเวลาที่เราสควอตลงไปอ่ะคือมันถ้าเราแบบอย่างเงี้ยตัวอย่างเงี้ยเราก็จะปวดหลังคืออย่าเอียงมาข้างหน้าคือหลังเราต้องตรงหลังต้องตรงแล้วพยายามแบบเกร็งหน้าท้องเกร็งหน้าท้องเราด้วยคือเราต้องแบบหลังเราต้องตรงอ่ะไม่ใช่ว่าแบบอย่างนี้ไม่ได้เนาะก็ต้องแบบลงไปตรงๆแบบนี้นะคะแล้วก็พยายามเกร็งหน้าท้องเราเยอะๆแล้วก็ค้างไว้ ค้างไว้แล้วก็ค่อยขึ้นนะเวลาค้างก็นับ1 2แล้วก็3แล้วก็ลุกขึ้นนะคะอันนี้ทำ10ทีนะทำ2เซตนะคะ ค่ะท่าต่อไปนะคะคือท่า forward lunge นะคะ forward lunge มันก็คือจะเป็นการออกกล้ามเนื้อเนี่ยสะโพกกับขานะคะซึ่งท่านี้ก็ค่อนข้างดีแต่ว่ามันก็จะเมื่อยนิดนึงเนาะเราก็เวลาทำเนี่ยก็เดี๋ยวจะสาธิตวิธีทำให้ดูนะคะเราจะอุ้มลูกเวลาเราอุ้มเนี่ยคือเอาลูกเนี่ยคือเหมือนกอดลูกเอาไว้อะค่ะกอดเอาไว้ประมาณแบบนี้เนาะเสร็จแล้วเราก็จะ ขาเราเนี่ยจะแยกนะคะแยกห่างจริงๆพยายามห่างให้เยอะให้เยอะที่สุดเท่าที่จะพอที่จะทรงตัวได้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยก็จะค่อยๆนั่งลงนะคะ นั่งลงจึ๊บ นะคะแล้วก็ยืนขึ้นนะแล้วก็ขากลับเข้ามาที่เดิมนะคะเอาใหม่อีกทีนึงนะคะ เดินไปข้างหน้านะเอาขาขวาก่อนขาขวาไว้ข้างหน้าเสร็จแล้วก็ย่อลงปึ๊บ นะคะแล้วก็ลุกขึ้นกลับมาท่าเดิมนะคะเวลาพอย่อลงเนี่ยให้เราค้างไว้ประมาณ2วินาทีนะคะแล้วก็ค่อยกลับขึ้นมาแล้วก็เข้ามาสู่ท่าเดิมเวลาทำให้ทำข้างนึงเนี่ย8ทีนะคะแล้วก็เปลี่ยนไปทำด้านซ้ายเนาะทำทั้งหมด2เซตก็คือจะเป็นข้างละ16ทีนะคะเดี๋ยวมาสาธิตด้านซ้ายให้ดูนะคะถ้าด้านซ้ายเราก้าวเท้าซ้ายมาข้างหน้า นะเสร็จแล้วเราก็จะปึ๊บลงนะคะ แล้วก็ ขึ้นมานิดนึง อีกทีหนึ่ง2ตอนนี้ก็โอลูกไปด้วย3โอเคนะคะอันนี้เป็นท่า forward lunge นะคะก็ระวังเรื่องกล้ามเนื้อหลังนิดนึงเพราะว่าเวลาที่เราลงถ้าเราลงเร็วเกินเราจะปวดหลังเนาะเวลาพอทำตอนที่ย่อเข่าลงพยายาม อย่าหลังโค้งพยายามหลังตรงนิดนึงแล้วก็เกร็งกล้ามเนื้อท้องไว้ด้วยนะคะ ค่ะก็ท่านี้จะเป็นท่า side lunge นะคะ side lunge นี่มันจะได้อะไรบ้างก็คือได้ออกกล้ามเนื้อต้นขาด้านในกับกล้ามเนื้อน่องนะคะโดยท่านี้ก็คือวิธีการทำเนี่ยเราต้องจับถ้าจะจับน้องเนาะจับให้น้องอุ้มน้องเนี่ยก็คือจะอุ้มในท่าแบบคว่ำนะคะเหมือนท่าซูเปอร์แมนนะเหมือนน้องจะบินนะคะเหมือนเราจะบินเสร็จแล้วเนี่ยคุณแม่ก็คือจะ ก้าวเท้าซ้ายนะคะไปทางด้านซ้ายนะแล้วก็งอเข่านะคะเสร็จแล้วก็ค่อยๆโค้งตัวลงนะคะให้มันตึงค้างไว้1 2 3เสร็จแล้วก็ลุกขึ้นนะคะกลับมาท่าเดิมนะ นะระหว่างนี้ก็อาจจะเอ๊กับน้องนิดนึงเอาใหม่ท่าที่2ครั้งที่2นะคะก้าวเท้าซ้ายนะแล้วก็ อย่างนี้นะคะเอนตัวไปนะคะ เวลาเอนตัวเท้าเนี่ยตัวเท้ามันจะต้องแบบไม่เข้าหาตัวเท้ามันจะต้องชี้ออกนะคะอันนี้อาจจะไม่ได้เห็นเท้าแต่เท้าอ่ะเท้าด้านซ้ายมันจะต้องชี้ออกไปแบบนี้เนาะค้างไว้1 2 3กลับมาท่าเดิมนะคะอันนี้ทำ8ทีแล้วก็ค่อยไปทำข้างขวานะคะพอทำข้างขวา อุ้มน้องแบบนี้นะ อุ้มก่อน โอเค อุ้มแล้วก็อุ้มลูกโอเคทำเหมือนซูเปอร์แมนนะคะอันนี้ทำข้างขวานะคะก้าวเท้าขวาออกห่างจากตัวค่อยๆย่อไปนะคะแล้วเราก็บึ้มอย่างนี้ก็ได้นะอยากจะอุ้มลูกแบบบึ้มอย่างนี้ก็ได้1 2 3อ้าวกลับมาที่เดิมนะคะครั้งที่2 1 2 3กลับมาที่เดิมนะคะอันต่อไป อึ๊บ1 2 3ปึ๊บนะกลับมาทำ8ทีนะคะแล้วก็ทำ2เซตนะคะ ท่านี้เป็นท่า cross lunge นะคะ cross lunge เนี่ยเราก็จะได้กล้ามเนื้อสะโพกกล้ามเนื้อขานะคะขาข้างหลังเนาะโดยส่วนมากเลยนะคะอันนี้หมอทำด้านข้างให้ดูแล้วกันนะจะได้เห็นเนาะเวลาทำนะคะเราก็จะอุ้มน้องอุ้มน้องแบบนี้นะคะอาจจะอุ้มแบบนี้ก็ได้อุ้มแบบนี้ก็ได้อุ้มท่านี้ก็ได้นะคะท่านี้ก็ได้ท่านี้ก็จะดีกว่าเนาะเสร็จแล้วก็เราก็จะก้าวเท้าขวาเนี่ยไปข้างหลังนะคะแต่ว่าอยู่เฉียงอยู่แบบเหมือนกับให้มันไขว้กับเท้าซ้ายนะคะเท้าซ้ายเนี่ยมาอยู่ข้างหน้าแต่ว่าเท้าซ้ายเนี่ยมาอยู่ข้างขวาแล้วเท้าขวาไปอยู่ข้างหลังทางด้านซ้ายเสร็จแล้วก็ค่อยๆค่อยๆย่อลงนะคะค้างไว้1 2 3เหยียดขึ้นนะคะแล้วก็อีกทีหนึ่งนะ1 2 3เหยียดขึ้น เอาอีกทีหนึ่งนะคะ1 2 3เหยียดขึ้นเนาะ คราวนี้เวลาทำก็คือข้างซ้ายเนี่ยจริงๆมี2แบบคือเราจะทำ ทีเดียวก็คือขาขวาก่อนเนี่ย8ครั้งแล้วค่อยไปทำซ้าย8ครั้งหรือจะทำสลับไปมาก็ได้นะคะถ้าสลับไปมาเวลาทำก็จะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวจะทำให้ดูอ่ะ1 2 3ลุกขึ้น ต่อมาอีกข้างหนึ่งอ่ะ1 2 3ยืดนะคะอีกทีหนึ่งนะ1 2 3แล้วก็อีกทีนะคะ1 2 3เวลาทำท่านี้มันจะคือพยายามให้แบบมันเกร็งตรงบริเวณกล้ามเนื้อสะโพกอะค่ะกับต้นขาแล้วก็ขาข้างหลังนะคะเวลาทำ ลงระวังหลังนิดนึงเพราะทุกท่าของสควอตเราต้องระวังหลังมันจะปวดถ้าเกิดเราลงเร็วนะคะแล้วก็เวลาย่อพยายามย่อช้าๆถ้าย่อเร็วมากมันจะปวดเข่าได้ค่ะ ค่ะท่าต่อไปจะเป็นท่า squat pump นะคะ squat pump เนี่ยคือมันก็เหมือน squat แต่ว่ามันจะแรงกว่า squat นะคะเวลาทำเนี่ยก็คือจะ แยกขาออกกว้างกว่า squat เพราะถ้า squat ธรรมดาเราจะขาเราเนี่ยจะประมาณหัวไหล่แต่อันนี้อาจจะแบบออกมาแบบเกินหัวไหล่นิดนึงนะเหมือนขาอ้านิดนึงนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะท่านี้นะคะเวลาทำก็คือเราจะยกลูกนะคะคืออุ้มน้องแบบนี้เนาะหรือจะแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วแต่เลยจะแบบนี้ก็ได้นะหรือแบบนี้อันนี้เดี๋ยวทำแบบนี้ให้ดูนะอันนี้นะคะก็คือเวลาทำสมมติเรา สมมติหมออ้าขากว้างแล้วกันนะเพราะว่าที่มันจำกัดนะคะก็อย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆก้มลงนะคะปึ๊บ1 2 3 แล้วเราก็ยุบขึ้นแบบนี้นะแล้วก็เอาลูกมาไว้ที่อกนะคะ ครั้งที่2นะคะ ค่อยๆอุ้มลูกขึ้นนะ แล้วก็ ค่อยๆย่อลง 1 2 3 ปึ๊บขึ้นนะคะ เอาลูกมาไว้ที่อกนะ ครั้งที่3อุ้มลูกขึ้น1 2 3ลูกมาไว้ที่อกนะคะ ท่านี้คือจริงๆแบบพยายามอย่าเอนตัวไปข้างหน้านะ แต่ถ้าที่หมอทำเมื่อกี้มันจะเหมือนข้างหลังหมอมันจะเอื้อมันจะแบบไปข้างหน้านิดนึงนะ เพราะว่ามันแคบตรงนี้พื้นที่มันจำกัดนะคะ แต่ว่าถ้าพื้นที่กว้างๆเนี่ยพยายามอ้าขาให้กว้างเนาะ แล้วก็ย่อพยายามย่อให้สุดนะคะ แล้วก็ยืดให้สุดเนาะ จะได้แบบออกกำลังต้นขาได้เป็นอย่างดีค่ะ ค่ะท่า side twist นะคะ ก็จะเป็นท่าที่เราจะได้ออกกำลังกายเนี่ยบริเวณเอวนะคะ หน้าท้องแล้วก็ได้ต้นแขนด้วยนะคะ เวลาทำนะคะอันดับแรกเลยเราก็จะอุ้มลูกนะคะ อุ้มน้องไว้เนาะ จะอุ้มน้องแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ชิดลำตัวก่อน เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะยืนกางขาออกนะคะ แล้วก็ย่อลงนิดนึงไม่ต้องย่อมากนะ ย่อนิดเดียวนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราเอาน้องมาไว้เอวขวานะคะ ย่อนิดนึงเสร็จแล้วเราก็จะเหวี่ยงตัวไปทางซ้ายปุ๊บแล้วค้างไว้นิดนึงนะคะ 1 2 3 กลับมาที่เดิม ขานี่พยายามไม่ต้องขยับนะคะ ทั้งเข่าแล้วก็เท้าทั้งแขนขากับเข่าไม่ต้องขยับนะคะ เอาใหม่อีกทีนึงนะคะ ปุ๊บ 1 2 3 กลับมาท่าเดิมนะคะ เราทำแบบนี้8ทีเสร็จแล้วก็มาเปลี่ยนน้องมาด้านซ้ายนะคะ แล้วก็ทำกับด้านซ้ายบ้างเนาะ ก็จะเหวี่ยงน้องไปทางขวาปุ๊บ อึ๊บ 1 2 3 นะคะ ไม่เอา ปุ๊บ 1 2 3 นะคะ เวลาบิดพยายามบิดให้สุดเนาะ มันจะได้กล้ามเนื้อเยอะๆนะคะ อีกทีหนึ่งนะคะ 1 2 3 แล้วกลับมาที่เดิมนะคะ เวลาทำก็อย่าหมุนเร็ว เวลาหมุนเร็วเนี่ยมันจะกล้ามเนื้อมันจะบาดเจ็บได้ แล้วก็จับน้องดีๆนะคะ เพราะท่านี้บางทีมันเหวี่ยงไปเนาะ ถ้าเกิดเราจับไม่ดีเดี๋ยวน้องตกนะคะ พยายามแบบจับดีๆนิดนึงค่ะ ท่าต่อมานะคะเป็นท่า squat press นะคะ ท่านี้จะได้กล้ามเนื้อหลักๆเลยจะเป็นกล้ามเนื้อหัวไหล่หลังนะคะ แล้วก็ได้ต้นขาด้วยนะคะ คือ squat หลายๆท่าเนี่ยถ้าเราแบบเกร็งกล้ามเนื้อต่างกัน มันก็จะ ได้กล้ามเนื้อที่ต่างกันนะคะ แต่ท่านี้ก็คือจะให้เน้นแบบเป็นกล้ามเนื้อไหล่กับกล้ามเนื้อ หัวไหล่กับกล้ามเนื้อหลังนะคะ ก็คือเวลาทำเนี่ยเราก็จะอุ้มน้องนะคะ อุ้มน้องไว้แบบนี้เนาะ แต่เราจะเริ่มจากเราจะไอ้นี่ก่อน เราจะยองก่อนเนาะ จะงอเข่าลงหัวเข่าลงนะคะ แล้วก็แบบนี้อุ้มน้องนะคะ เสร็จแล้วก็ยืดขึ้น 1 2 3 นะคะ แล้วก็เอาใหม่อ่ะก้มลง แล้วก็ยืดขึ้น 1 2 3 นะคะ เวลาพอเรายืดน้องขึ้นนะคะพยายามยืดหลังแล้วก็ยืดแขนให้สุดนะคะ เพื่อที่มันจะได้กล้ามเนื้อทั้งแขนแล้วก็หลังด้วยนะคะ เวลาทำอันนี้คือให้ทำทั้งหมด 25 ครั้งนะคะ แล้วก็พักแล้วก็ทำอีก 25 ครั้ง รวมเป็น 50 ครั้งค่ะ ค่ะท่านี้เป็นท่า Baby Upright Row นะคะ ก็คือการออกกำลังกายท่านี้คือเราจะได้กล้ามเนื้อหัวไหล่กล้ามเนื้อแขนนะคะเวลาทำนะคะก็คือเราจะอุ้มลูกนะคะ ก็จะอุ้มไว้แบบนี้เนาะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะยืนแยกขานะคะห่างพอประมาณนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะอุ้มลูกขึ้นนะคะ อย่างนี้ค้างไว้ 1 2 3 แล้วก็ลงนะคะ เอาใหม่อีกทีนึงนะคะ 1 2 3อีกทีนึงนะคะ 1 2 3 เวลาทำเนี่ยพยายามแบบว่าให้แบบหัวไหล่กับศอกอะค่ะมันอยู่ในแนวแบบแนวระนาบเดียวกันนะคะ ไม่แบบนี้แล้วก็ไม่แบบนี้เนาะมันก็จะต้องอยู่แบบแนวระนาบเดียวกันนะคะทำทั้งหมดเนี่ยจริงๆท่านี้ทำ25 ครั้งนะคะแล้วก็พักนะคะแล้วก็ทำต่อรวมทั้งหมด3เซตนะคะท่านี้ได้ไหล่ แน่นอนค่ะ ค่ะท่าต่อไปเป็นท่า shoulder press นะคะท่านี้ก็จะเป็นการออกกำลังกายที่มันจะได้กล้ามเนื้อแขนนะคะแขนด้านในแขนด้านนอกนะคะวิธีการทำเนาะก็คือเราก็จะอุ้มน้องนะคะไว้แนบอกเราก่อนเนาะอาจจะยิ้มกับลูกนะคะเสร็จแล้วเนี่ยก็จะยกตัวเขาขึ้นแล้วก็ยิ้มค้างไว้1 2 3เอาลงมาใหม่ ก็ทำใหม่นะคะ1 2 3ทำใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ1 2 3ปึ๊บอย่างนี้เนาะเวลายืดก็คือยืดแขนให้สุดนะคะแล้วลงมาสุดเนาะซึ่งจริงๆแล้วลูกเราอ่ะก็จะน้ำหนักเนี่ยก็จะประมาณถ้าเป็นเด็กประมาณ9เดือนก็อยู่ที่ประมาณสัก7โลกว่าๆถึงแบบประมาณ9โลเนาะพวกนี้ก็ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะคะเวลาอุ้มก็พยายามระวังนิดนึงจับดีๆนะอย่าจับแรงนะคะแล้วก็ยืดให้สุดนะคะคือท่านี้ถ้าทำได้เนี่ยจะได้กล้ามเนื้อแบบแขนเรียวกระชับแน่นอนนะคะแล้วก็เวลาทำท่านี้ก็คือยกเนี่ยประมาณ12ครั้งพอนะคะแต่ว่าทำทั้งหมด3เซตนะคะ การ warm down นะคะหลังจากเราออกกำลังกายเสร็จแล้วเนี่ยก็คือเราก็ต้อง warm down เพื่อเป็นการที่จะยืดกล้ามเนื้ออีกรอบนึงนะคะเพื่อที่จะป้องกันการบาดเจ็บไม่ให้ปวดนะคะท่าแรกนะคะเราก็จะยืดกล้ามเนื้อคอก่อนนะคะก็จะ ยืดกล้ามเนื้อคอค้างไว้5วินาทีทำ2ครั้งนะคะเวลาทำนะคะก็คือจะจับหัวเราเนาะจับเรายืดโอเคเอามือขวาจับ หูด้านซ้ายเสร็จแล้วก็ยืดมากดมานะคะมันก็จะได้รู้สึกตึงๆตรงนี้เนาะมือข้างซ้ายก็กดไว้แบบนี้ค้างไว้1 2 3 4 5นะคะเสร็จแล้วก็เปลี่ยนข้างทำนะคะ 1 2 3 4 5ทำทั้งหมด3เซตนะคะอันนี้นะคะก็จะได้ยืดกล้ามเนื้อคอนะคะ อันต่อมาก็คือการ warm down กล้ามเนื้อหัวไหล่นะคะกล้ามเนื้อหัวไหล่เราก็จะทำแบบนี้นะ อย่างนี้ เอามือจับตรงนี้นะคะอย่างนี้ อย่างนี้เลยเนาะ แล้วก็กดอย่างนี้ กดนะคะค้างไว้1 2 3 4 5นะคะเสร็จแล้วทำข้างต่อไปนะคะ1 2 3 4 5ท่านี้จะได้ทั้งหัวไหล่แล้วก็ต้นแขนด้วยนะคะทำ3เซตเหมือนกันนะคะ แล้วก็ท่าต่อมาก็คือยืดกล้ามเนื้อต้นแขนนะคะก็คือจะใช้ท่านี้เนาะเหมือนท่าตอน warm up นะคะ ก็ค้างไว้1 2 3 4 5ท่าต่อมา 1 2 3 4 5อันนี้ได้ทั้งหัวไหล่และต้นแขนนะคะได้2อันเลยเนาะเวลาทำก็ทำ3เซตเหมือนกันนะคะขวา3ทีซ้าย3ทีนะคะ อันต่อมาคือยืดกล้ามเนื้อเอวนะคะยืดกล้ามเนื้อเอวจริงๆก็ทำแบบนี้นะแล้วก็ยืดไปทางนี้ค้างไว้นับ1ถึง10นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะแล้วก็มาทำอีกข้างนึงคือจริงๆบางคนจะทำแบบนี้เลยก็ได้เนาะเอียงแบบแขนแบบนี้หรือจะเอาแขนอะแบบเท้าสะเอวไว้ก็ได้นะคะแบบนี้ก็ได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะทำทั้งหมด2ครั้งนะคะอันนี้2ครั้งพอเนาะ อันต่อมาคือยืดกล้ามเนื้อต้นขานะคะยืดกล้ามเนื้อต้นขาก็จะใช้วิธีนี้เหมือนกันเข่าชิดอกนะคะพยายามเอามาชิดอกให้ได้มากที่สุดนะคะค้างไว้นับ1ถึง5นะคะ1 2 3 4 5ทำสลับทำอีกข้างค่ะ1 2 3 4 5นะคะทำ2เซตเนาะแล้วก็ยืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะคะก็จะจับ อย่างนี้ทำเหมือนกับท่า warm up ละค่ะแต่ว่าจะเป็น ก็ทำตอนเป็น warm down ด้วยก็ได้เนาะนี่ก็ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค้างไว้1 2 3 4 5ทำทั้งหมด2เซตเหมือนกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นการ cool down หรือว่า warm down นะคะ ก็วันนี้นะคะมันก็จะเป็นการแบบคลิปออกกำลังกายแบบสั้นๆง่ายๆนะคะซึ่งแบบจริงๆถ้าวันนี้มันจะเน้นแบบ เหมือนจะเน้นทางด้านต้นขาเป็นส่วนใหญ่เนาะเพราะว่าด้วยที่ของหมอก็จะแบบทำท่าเป็นเกี่ยวกับต้นขาให้ดูนะคะซึ่งท่าต้นขามันก็จะอุ้มลูกอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างง่ายเนาะแล้วก็นอกจากการออกกำลังกายแบบนี้คือมันก็จะมีแบบอื่นอีกนะคะยกตัวอย่างเช่นการแบบเปิดเพลงเต้นด้วยการเต้นประกอบจังหวะหรือว่าอาจจะเปิดแบบเต้นตามคลิปวิดีโอ นะคะ เต้นแอโรบิกนะคะพวกนี้ก็ได้เหมือนกันก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายเหมือนกันนะคะ หรือไม่งั้นก็อาจจะเป็นการวิ่งไล่จับวิ่งซ่อนแอบกันนะคะ พวกนี้ก็เป็นการออกกำลังกายง่ายๆนะคะ ซึ่งแบบทุกคนก็สามารถทำได้กันในบ้านนะคะ วันนี้ก็ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนชอบคลิปนี้รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้มีคลิปดีๆต่อมาเรื่อยๆค่ะ วันนี้หมอก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย